ผู้ว่าเมืองปากน้ำเป็นประธานเปิดงานประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลกและเป็นมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมของชาติประจำปี 2563 นายวันชัย คงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลกและเป็นมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมของชาติประจำปี 2563 ณ บริเวณศาลาริมน้ำหน้าที่ว่าการอำเภอบางพลีอำเภอบางพลีสมุทรปราการโดยมีนายธวัชชัยนามสมุทรนายอำเภอบางพลีกล่าวรายงานพร้อมด้วยนางศิวพร ฉั่วสวัสดิ์นายชัยพจน์ จรูญพงษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายสัญญาจิระออมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรปราการ นางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ดร.พัฒนพงษ์จงรักดีนายกเทศมนตรีตำบลบางพลีนายชโอดรุ่งเรืองนายกอบต.บางพลีใหญ่พันตำรวจเอกพีรศักดิ์รอดบนผู้กำกับการสภ.บางพลีนางชูศรีสัตยานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบางพลีนายแพทย์พิเชษฐ์พัวพันธ์กิจเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางพลีนายธงชัยวิเศษบุภาสาธารณสุขอำเภอบางพลีตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการพนักงานข้าราชการเทศบาลตำบลบางพลีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นทหารตำรวจกลุ่มผู้นำชุมชนและพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้นายชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการยังได้มอบหมายให้ตู่นันทิดาแก้วบัวสายรองประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการนางประภาพรอัศวเหมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐนายวิมลมงคลเจริญปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนายอิทธิชัยชูเรนูปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการนายวราพรอัศวเหมอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลบางปูนายสมควรชูสวัยประธานสภาอบจ.สมุทรปราการนายพิริยะโตสกุลวงศ์นางสาวพิมพ์อัศวเหมกรรมการหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการนางสาวพลาวอัศวเหมนายวชิรเชษฐ์รุ่งธนวัฒน์วงศ์รองประธานสภาอบจ.สมุทรปราการตลอดจนสมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูและกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าเข้าร่วมงานประเพณีรับบัวประจำปี 2563 ในครั้งนี้ด้วยประเพณีรับบัวเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวอำเภอบางพลีมาตั้งแต่ครั้งโบราณโดยกำหนดจัดงานในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 ของทุกปีซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่ 85 ทั้งนี้เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานประเพณีรับบัวเพื่อเป็นการอนุรักษ์และปลูกฝังคุณธรรมความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รวมทั้งเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีท้องถิ่นของชาวอำเภอบางพลีให้คงอยู่ตลอดไปและเพื่อส่งเสริมนโยบายการท่องเที่ยวของรัฐบาลและจังหวัดสมุทรปราการซึ่งปีนี้ได้กำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 28 กันยายน 2563 ถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2563 มีการอัญเชิญหลวงพ่อโตจำลองลงเรือแห่ไปตามลำคลองสำโรงเพื่อให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณสองฝั่งคลองและที่มาร่วมพิธีได้ร่วมสักการะบูชาโดยการโยนดอกบัวลงไปในเรือที่องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่มีความเชื่อกันว่าหากสามารถโยนดอกบัวลงไปในเรือที่องค์หลวงพ่อประดิษฐานอยู่ได้แล้วอธิษฐานสิ่งใดไว้ก็จะประสบความสำเร็จดังหวังทุกท่านเพื่อไม่ให้ประเพณีรับบัวมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวอำเภอบางพลีต้องเลือนหายไป โดยประเพณีรับบัวอำเภอบางพลีได้รับการประกาศเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปี 2555 โดยกระทรวงวัฒนธรรม
จำนวนอีกจำนวนแสน ของดอกบัวนะฮะ ดอกบัว
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.